โอ้โหวันนี้มาดุเหมือนเดิมครับเจ้าจอครับ อายุ 21 ปีครับ
ก็
ก็เป็นแชมป์มาแล้ว2เส้นนะครับ วันนี้มาขึ้นชกอุ่นเครื่องครับเจอกับ นักมวยอินโดนีเซียครับคุณสารชัย
จอมทรหดเลยนะครับซามูเอลเตฮาโยครับ นักชกรายนี้นี่อดีตแชมป์โลกอย่างสุริยัน สารุวิสัยเดี๋ยวจะเป็นแชมป์โลกปัจจุบันอย่างวันเฮงแต่ยังน็อกไม่ได้นะครับ ซามูเอลเตฮาโยแล้วที่เรารู้จักกันในนามแซมมี่แฮกเลอร์นั่นเอง
ครับ
นะฮะ
จอแฮต่อยมา11ครั้งครับมวยอาชีพ ชนะทุกครั้งเลยนะครับ เป็นการน็อกเอาท์ถึง8ครั้งครับ แต่วันนี้เจอนักชกที่มีท่าทรหดสูง
ครับ
แล้วก็ประสบการณ์ถือว่าสุดยอดเลยนะครับนักมวยจากแดนอินเหนารายนี้
พิสูจน์กันแล้วครับว่าหนักจริงหรือเปล่าเพชรจอแฮถ้าน็อก ซามูเอลเตฮาโยได้ถือว่าสุดยอดเลยครับไม่มีใครน็อกเขาได้นะครับ
ครับเสียโก้บอกให้วัดไปเลยนะครับ
ฮะ ก็มีกระแสเรียกร้องมากันเยอะอยากเห็นเพชรจอแฮวัดกับ ซามูเอลเตฮาโยที่ว่าทนนักทนหนาเนี่ย น็อกได้หรือเปล่า
รางวัลชนะน็อกยังเหมือนเดิมนะครับยานา มะกรูดหมอวิวัฒน์ เชงซิมอิวนะครับคุณอมรินทร์พรประธานครับ
ไม่มีใครน็อกเขาได้ครับวันนี้มาดูเพชรจอแฮน็อกได้ไหม ตื่นเต้นทุกวินาทีนะครับ เพราะว่าเพชรจอแฮนี่ก็แหมจอมน็อกเอาอยู่แล้วพักหลังน็อกรวดเลยนะครับทุกไฟ วันนี้ถ้าน็อกได้นี่ถือว่าสอบผ่านสุดๆเลยครับ โอ้โหนี่เลยครับโดนแล้วครับซามูเอล แม่ ยังทนได้นะครับ มาดูครับโดนอ้าวแล้วครับแม่
ดูจังหวะภาพช้าครับยกที่หนึ่งโอ้โห ช่วงที่ยังไม่เข้าต้นยก <laughs> น่าเสียดายนะมีช็อตโอ้โหมันๆหลายช็อตนะขออภัยท่านผู้ชม วันนี้ขอบคุณบริษัท AEC Shopping Center ครับขอบคุณปูนอินซี นะฮะพิชัยกิจอีกทีครับเจริญสุขเภสัชหุ้นซิลจำกัด ไดเกียออยจำกัดแม็กซิโมโซลูชันครับนายพลคนขอนแก่นและขอบคุณเครื่องมือเกษตรวาซาบิครับ
ครับดูต่อครับอุ่นเครื่อง6ยกนะครับ เพชรจอแฮเจ้าจอนะครับ สมัยต่อยมวยไทยก็เป็นศิษย์เอกของแมวทมินครับฤทธิชัยลูกเจ้าแม่ทรายทอง พาชกเดินสายล่าเดิมพันทั่วภาคเหนือเลยนะครับรายนี้แม่พอมาต่อยมวยสากลอาชีพนี่โอ้โหประเภทซ้ายนับขวาน็อกเลยนะครับอายุเพียงแค่21 ปี ยังมีเวลาสร้างอีกเยอะเลยนะครับรายนี้นี่ ล่าสุดนี่เป็นนักชกเกียรติยศนะครับของ WBC เอเชียนะครับประจำปีเลยนะครับ
ครับ แห่งปีเลยนะครับ
แห่งปีนะครับ
ถือว่าเป็นดาวรุ่งหมายเลขหนึ่งเลยนะครับ
เจ้าจอ ครับ
วันนี้ จะให้รุ่งวันนี้ต้องน็อกซามูเอลเทโยให้ได้ครับ
อ่ะเทฮโย
ดูนะฮะ
อุ้ยโดนแล้วครับคุณสาชัย
เอาแล้วครับไม่แน่นะฮะ
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
วันเฮงเจอ2 ครั้งที่วันเฮงน็อกไม่ได้
น็อกไม่ได้นะ
สุยันเพิ่งเจอไปก็น็อกไม่ได้
นัดแชมป์โลกทั้งคู่เลยนะ
โอ้โหครับ
แชมป์โลกทั้งคู่เลยนะครับ
น็อกไม่ได้เอ้า
อันนี้มาดูเพชรจอแฮนี่แหละครับดาวรุ่ง
วันนี้ถ้าเพชรจอแฮน็อกได้นี่เป็นซุปเปอร์แชมป์โลกไปเลย
ครับ
ครับ เป็นซุปเปอร์แชมป์ไปเลย
คือเจ้า เพชรจอแฮนี่แกต่อยแบบไม่ฟังเสียงนกเสียงกานะครับ
ไม่สนใจเลย
ฮะ
เดินหน้านี่ลุยอย่างเดียวฮะ
แกยังไม่รู้เลยนะว่ามีใครอัดฉีดรางวัลน็อกมั่งเหรอเนี่ย
ครับ
ครับ
แกไม่สนใจแล้วครับอย่าน้ำมากรูดนะแล้วก็คุณอมรินทร์นะเชงเชงอิว
ก็ ฮะ อีกคน
ไม่มีเกียรติ
ที่น็อก ซามูเอลเตโยไม่ได้ก็คือพิกมี่ฮะ
ปีมีน้องไม่ได้ฮะ
ฮะ
เอาลุย
อ้าว
เจ้าจอเจ้าจอ ต่อยทุกครั้งก็สะใจเรียกว่าแฟนๆนะครับโอ้โห้ตายเอาแล้วครับ
โอ ย เอา
เอาโอ้ย
เอาเอา โอ้โหเอาเอา
เอา ลงไม่ลงไม่ลงเอา
เอาเอา
ลงไม่ลง
โอ้โหเอาแล้วครับ
ซ้าย
โอ้โหกะเอาตายเลย
เอาให้
จอแฮ
โอ้ย
ตายซ้าย
โอ้โห
ไม่ต้องกลัวสวนไม่ต้องกลัวโดนสวนครับไม่สนใจครับ
โอ้ ดูครับ เอาเอาเอา
ใส่อย่างเดียวใส่อย่างเดียวครับทั้งซ้ายทั้งขวานี่แหละครับ
แม่
โอ้โหจอแฮนี่บัวขาวแกชื่นชอบมากครับบัวขาวรักมากครับ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโอ้ยไหวให้
รายนี้
เอาเอาซามูเอล
มันรู้ไปทนไหวให้มันรู้ไป
โอ้โห
เอาไอ้โยทนไหวไม่ไหวคุณสุนนท์
โอ้จะหมดแรงก่อนหรือเปล่าอาจารย์ดู แต่ไม่ต้องห่วงนะฮะโอ้ซ้อมนี่เยี่ยมมากแล้วเป็นนักมวยที่มีระเบียบวินัยนี่เป๊ะเลยนะครับสำหรับเพชรจอแฮ
เอาทนจริงไหมซามูเอล แต่โดนไปเยอะนี่ถือว่าทนจริงๆนะฮะ
ทนนะทน
พอเมื่อกี้ถล่มเป็นชุดเลยนะครับ
ถ้าเป็นตัวอื่นนิด <laughs> ลงไป
เรียบร้อย
ฮะ
แล้วนะ
ไปแล้วครับ
โอ้โห
ลงไปแล้วลงไปแล้ว โอ้โห
แต่นี่เป็นซามูเอล
วันนี้
โอ้โหใช้แรงเยอะมากครับเจ้าจอ
ซามูเอล
เจ้าจออ้าวยกนี้คงจะรอดนะครับ
นี่แหละครับถึงรับประกันว่าความทนขนาดไหน
<laughs>
หมดยกครับ ดูจังหวะภาพช้าครับ หลบได้ซ้ายนี่โดนครับ ซ้ายนี่โดนอีกแล้ว ลำตัว โอ้โหโดนไม่เต็มครับขวาโอ้โหโดนครับโอ้โหเป็นคนอื่นนี่ไปแล้วนะโอ้ซามูเอลนี่มันทนเหลือเกินครับ วันนี้กราบขอบพระคุณนะครับท่านประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ประธานในวันนี้นะครับพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะครับ ขอบพระคุณท่านประธานดำเนินการจัดการแข่งขันนะครับ ประธานฝ่ายกิจกรรมพิเศษโครงการร่วมร้อยดวงใจถวายพ่อของแผ่นดินนะครับคุณปุญญวัฒน์สมศรีสมสกุลนะครับขอบพระคุณท่านอดีตอธิบดีกรมแรงงานนะครับคุณประพันธ์ มนทการติวงศ์นะครับแล้วก็ขอบคุณท่านรองประธานนะครับคุณธนณัฐสิริปิยพรครับ
ยก3ลุยครับแฟนๆนี่โอ้โหเชียร์กันสนั่นหวั่นไหวเลยครับในเวที ที่วัดหนองเจริญธรรมครับอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแฟนล้นหลามเลยนะครับตอนนี้ เพราะว่ามีงานบุญที่วัดด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายครับ
ก็ หลังจากเลิกมวยแล้วนะฮะตอนเย็นๆค่ำๆจะมีพิธีตัดหวายลูกนิมิตนะครับแล้วก็ภาคค่ำกลางคืนก็มีศิลปิน คอนเสิร์ตจากเอกราชสุวรรณภูมิแล้วก็น้ำฝน ณัฐมน
ครับนี่ครับสายตาจับจ้องไปที่บนเวที ช่วยกันเชียร์ครับเพชรจอแฮ วันนี้เจอด่านหินครับนักชกที่ประเภท แรดดงของ อินโดนีเซียนะครับใครๆก็น็อกเขาไม่ลงนะฮะ
ครับ
บรรดานักชกดังๆต่างๆทั้งวันเฮงแล้วก็สุริยันนะครับ
ฮะ
ซึ่งมีดีกรีเป็นแชมป์โลกนะครับน็อกไม่ลงครับนักชกจากอินโดนีเซียรายนี้
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ซามูเอลโอ้โหโต้หนักๆแล้วคุณสาชัย
เอาละครับแม่ เขาก็มีตอบโต้นะครับทางด้านซามูเอล เจ้าเพชรจอแฮแล้วก็ต้องระวังกันครับ เพราะว่าหมอนี่เหลือร้ายนอกจากจะทนแล้วยังโต้กลับได้ดีด้วยนะครับ อายุใน 25 ปีเท่านั้นนะครับ
ครับ
ซามูเอลเตฮโยหรือว่าแซมมี่แฮกเลอร์เนี่ย โอ้โห บนี้ทนทรหดเป็นอย่างยิ่งครับ เพชรจอแฮก็ต้องพยายามครับ จะเจาะยังไงครับ ใบหน้าหรือลำตัวดีจุดอ่อนอยู่ที่ไหน จุดอ่อนของเตฮโยอยู่ตรงไหนครับ เพราะไม่มีใครน็อกได้เนี่ยดูไม่ออกเหมือนกัน
<laughs>
ลำตัวนี้ก็ทนได้
นี่แหละครับโดนซ้ายลำตัวนั่นน่ะอ้าวยังยั่วยวนนะ
อ้าวล่ะเป็นไง
ยั่วยวน
แต่ไม่ลีลานะครับเก็บอาการอีกต่างหาก มาดูครับจอมน็อกเอาท์อย่างเพชรจอแฮ เจอจอมทรหดอย่างซามูเอลเตฮโย
เสียดายวันนี้ชกกัน6ยกเท่านั้นเองนะคุณสารชัย
ครับ
ถ้าเจอกัน12ยกก็ไม่แน่เหมือนกัน
ไม่แน่โอกาสหน้านะ
นะ
มาเจอกันในการชิงแชมป์
ป้องกันแชมป์ไปเลยนะ
12 ยกป้องกันแชมป์บ้างก็
มาดูภาพช้ายกที่ผ่านมาครับนี่ครับซ้ายยังติดกาดติดแขนอยู่นะ ขวาโดนลำตัวแต่ แม่แฮกเลอร์นี่ยังทนได้นะ ขอบคุณเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองผักขาวตองนะครับ Extra Happy People Fresh กุญแจเครื่องมือสารพัดช่างโซโล บริษัททวินสเปเชียลนะครับคุณณรงค์ว่องประเสริฐการขอบคุณบริษัทเซียมยับจำกัดครับจัดจำหน่ายหมอนยางพาราและเครื่องดื่มพืชผักผลไม้ผสมตราเจนี่ฟู้ดครับ
ครับลุ้นกันต่อครับ ยก 4 ครับเพชรจอแฮกับ ซามูเอลเทไฮโยหรือว่าซัมมี่แฮกเลอร์นะครับ
ครับ
จะมีนับมีน็อกหรือเปล่านะครับเพราะว่าจอแฮนั้น ต่อยมา 11 ครั้งครับน็อกเอาท์8 ครั้งครับชนะคะแนน 3 เป็นนักชกไร้พ่ายนะครับ แล้วก็เป็นดาวรุ่งดวงใหม่ของวงการมวยสากลอาชีพเมืองไทยเลยนะครับ
ครับ
จนได้รับการยกย่องให้เป็นนักชกเกียรติยศแห่งปีของ WBC เอเชียนะครับ
แล้วก็เป็นแชมป์หลายเส้นด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี่เดือนหน้าเดือนนี้นะครับเดี๋ยวก็จะชิงแชมป์อีกแล้วครับ W ของยูเรเซียนะฮะวันที่ 18 มีนาคม
วันที่ 18 มีนาคม ครับที่โรงแรมสุขใจ
รีสอร์ท
อำเภอวังน้อยครับ
ครับ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ชิงอีกเส้นแล้วนะครับแล้วก็เป็นเส้นใหม่ด้วยยูเรเซีย
ครับ
WBC ยูเรเซีย
ยกนี้ก็ เผาการบุกลงไปนะครับเพราะว่าเร่งมา2ยกเศษๆครับ เจ้าจ่อนะครับชื่อเล่นเขาชื่อเจ้าจ่อ เป็นขวัญใจของ น้องๆพี่ๆร่วมค่ายนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าแกเป็นนักชกที่อารมณ์ดี มีแบบว่าความฮาตลอดนะครับจอแฮครับ
แต่ขึ้นเวทีนี่ไม่หานะฮะ
<laughs> ครับ
เน้นอย่างเดียวดูมาก
ดูแล้วกัน ดูฮะดู
แหมวันนี้ที่น็อกไม่ได้นี่น่าจะไปเจอในป้องกันแชมป์สักทีนะอาจารย์
น่าลุ้น12 ยกนะ
ครับ
เพราะว่าต่อยกัน6 ยกนี่บางทียังไม่ทันเห็นอะไรนะ
ถ้า12ไปปลายเนี่ยนะมีโอกาส
ดูไปปลายไว้แฮกเลอร์จะทนไหวไหม โอ้โหโดนเยอะครับ หาจังหวะครับลำตัว มาหน้าซ้ายครับ ซ้าย ยังไม่เข้าฮะ
โอ้โห ซามูเอล เตฮโยนี่นอกจากจะทนแล้วเขายังมีการป้องกันตัวที่ดีด้วยครับ เป็นมวยที่ป้องกันตัวดีทำให้ใครก็น็อกลำบาก น็อกเข้าไม่ได้ ดูเลยครับโอ้โห แม่ ไล่อัดมาถึงขนาดนี้ครับเพชรจอแฮ กินยากจริงๆครับ เตฮาโย มาแล้วนี่พุ่งเข้ามา เขาก็มีออกมาตอบโต้ด้วยนะครับ โอ้โหเนี่ยครับดูครับอาหนอหมัดของเพชรจอแฮ เสียงดังปักปักปักตลอด เตฮาโย มา ช่วงปลายยกอีกแล้วครับ ยังยื้อไปได้ครับเตฮาโย ต้องยอมรับเขาจริงๆครับ ว่า นักมวยอีเหนารายนี้ครับโอ้โหโยกมา
ครับดูภาพช้ายก4ครับลุยเข้าไปครับจอแฮซ้ายขวาซ้าย นี่ครับต่อยเป็นชุดครับ แต่เทฮาโยนั้น กันดีมากครับแกบล็อกเหนียวแน่นเหลือเกิน
โอ้ ส่วนใหญ่โดนนะแขนแกตั้งนะ
ใช่
ครับ
กันไว้หมดเลยนะคุณสาชัย
นี่คือจุดเด่นของเขานะครับคือการป้องกันตัวที่ดีแล้วก็ยกการ์ด
โอ้โห
บังหมัดคู่ต่อสู้ได้ดีมาก ก็มีกระแสเรียกร้องนะครับอยากให้เสี่ยโก้สั่งมาให้เจอนักมวยสังกัดอีกนะครับสำหรับซามูเอล เตฮาโยนี่ดูซิว่าใครจะน็อกเขาได้สักทีนะครับแต่ต้องดูครับเพชรจอแฮยังมีโอกาสอีก2ยก ซามูเอล โอ้โหนี่ครับเบิ้ลเลยครับเพชรจอแฮ ออกเป็นชุดโอ้โหเอาละครับ เน้นเลยต้องน็อกให้ได้โชว์ซะหน่อย แม่แต่ดูการป้องกันตัวของซามูเอลครับ โอ้โห เอาแล้วครับถล่มไปชุดอีกแล้ว อัดเข้าไป
โอ้ย
โอ้โห
แหม่ เสียจังหวะหัวทิ่มลอดเชือกไปเลยนะ โอ้เชงเชงอิวครับเชงซิมอิวอัดฉีดครับ2 ยกนี้น็อกได้รับอีก 2,000 ครับเพชรจอแฮ
ก็เป็นกำลังใจนะครับ อัด ลำตัว ก็มีโต้นะครับเทไฮโย
แม่แต่เขาโต้ลำตัวเราเหมือนกันนะครับตัดลำตัวเราหนักๆเหมือนกันครับทางด้านเตฮโย เพชรจอแฮครับ ไม่สนใจครับโต้มาโยกเข้าไปต่อยโอ้โห เอาเลยครับเบียดโอ้โห แม่เตฮโยก็มีสวนโยกครับแม่ลก้มหลบได้ครับ โอ้โห เอาเลยครับ ใส่เป็นชุดอ้าว
แม่ชุดนี้สวยครับ
มา
คือโยกหลบแล้วดึงหลอกครับแล้วก็สวนทันทีครับ เพชรจอแฮ ก็ไม่ใช่มวยบู๊อย่างเดียวครับฝีมือก็ได้ครับ
นะฮะ พัฒนาขึ้นมาเยอะเลยนะครับการออกหมัดนี่เรียกว่าไม่มีแข็งทื่อแล้วนะครับมีโยกแล้วก็สวน เอวนี่ใช้ได้แล้ว วันนี้มาเจอคู่ต่อสู้ที่ทนทรหดด้วยครับ มีการวัดพลังหมัด
โอ้โหซ้ายเมื่อสักครู่นี้โดนนี่หน้าสะบัดเลยนะ แต่แกสะบัดนิดเดียวแล้วแกเฉยทำเฉย
<laughs>
เตฮโย ซ้ายนี่โดนอีกแล้วครับ มันต้องออกเป็นชุดนะคุณนนท์นะ
ครับก็เป็นคู่อุ่นเครื่องชั้นดีของนักมวยไทยและหลายคนเลยนะฮะเนี่ยแฟนๆชื่นชอบเลยนะครับ
ครับ
ยิ้มอย่างมีความสุขครับดูแต่ละคน ดูสไตล์การชกของเพชรจอแฮแล้วก็ท่าทรหดที่ดีเยี่ยมของเทฮาโยนะครับ แฟนๆก็ชอบใจ
เป็นมวยที่ถูกคู่นะฮะ การประกบนี่ วัดกันด้วยครับ
ตอนนี้ออกมาเต้นผ่อนคลายนิดหน่อยฮะ
ต้องผ่อนบ้างนะครับเพราะว่าโอ้โห เอาแล้วครับแหมไม่ผ่อนเน้นอีกแล้ว
หมดยกซะก่อนครับ ดูจังหวะภาพ ช้าที่ผ่านมาครับช็อตสวยๆ แม่โดนมันยังโดนแล้วมันหมัดเดียวนะคุณสุนนท์นะ
ใช่ครับ
ถ้าได้สัก2 3 4 5 หมัดแล้วก็ โอ้โหยกสุดท้ายครับขอบคุณ Priority ครับเครื่องเสียงติดรถยนต์นัทเฮิร์ผลิตมาเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Heavy Duty ครับระบบ Jet Flow แล้วก็ ต่อสยามคอมเมอร์เชียลครับจัดจำหน่ายอย่างนิโตะนำเข้าจากญี่ปุ่นครับ
ยกสุดท้ายนะครับแฟนมวยก็เรียกร้องอยากจะเห็นเพชรจอแฮน็อกให้ได้สักทีนะครับคู่ต่อไปเรายังมีมานะชัยบัญชาเมฆนะครับลูกศิษย์ของบัวขาวชกกันให้ชมกันอีกด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับเพชรจอแฮยังมีเวลาครับ น็อกได้หรือเปล่า3 นาทีครับมา แต่ดูแล้วนี่จังหวะของเตโยเขา โอ้ยมา
ก็มั่นใจในผลงานของตัวเองครับที่ทำมา5ยกครับ
ครับ
จอแฮยกนี้ ไม่เดินหน้าลุยแล้วนะครับ หันมาใช้ฝีมือครับต่อยแบบคุมจังหวะ คอยหลบหลีกแล้วก็โยกหลอกครับ ออกซ้ายออกขวา ใช้ความหนุ่มความสดความเร็วนะครับหลอกล่อ เตฮโยแบบนี้ต้องเดินเข้าบ้างครับคุณสารชัยเตฮโยเกมบีบต้องเดินแล้วครับ
ครับฮะ
นี่ฮะเดินแล้วครับ
ก็บีบให้เดินเลยครับเตฮโยเบอร์แล้ว
โอ้โหเจ้าแม่แม่ ไวเหมือนลิงเลยครับโอ้โหหลบหลีกเร็วมาก
โชว์ความเร็วให้เห็นด้วยนะฮะ
นี่ครับครบเครื่องครับ
ครบเครื่องจริง
ตั้งแต่มาอยู่ที่ค่ายมวยบัญชาเมฆของบัวขาวครับ นักมวยในสังกัดของกอเกตโปรดักชั่นก็มีการพัฒนาไปในทางที่ดีทุกๆคนเลยนะครับ
ฮะ หนักขึ้นเร็วขึ้นครับเบสิกดีขึ้น แล้วก็ได้รับความแข็งแกร่งนะครับพอซ้อมที่ค่ายของบัวขาว บัญชาเมฆเลย สังเกตเลยนะครับว่าเพชรจอแฮนี่ทั้งตอนนี้มีทั้งจังหวะฝีมือก็ได้ บู๊ก็ดีนะครับ รู้ว่าจังหวะน็อกไม่ได้ก็หันมาเล่นจังหวะฝีมือโชว์ครับ ย้ำไปเรื่อยๆ ต่อยสะสมดีกว่าครับโอ้โหเอาแล้วครับ
มีควงหมัดหลอกล่อด้วยครับโอ้โห
ฮะ เป็นโปโลหมัดโปโลเลยนะครับ
แม่สไตล์เมเวเทอร์ใช่ไหมคุณสารชัย
เป็นสไตล์ฟลอยด์เมเวเทอร์เลยครับ
<laughs> ฟอย
โอ้โห
โอ้โห ยกต้นนี่ใช้สูตรของปาเกียว
ฮะ
<laughs> ช่วงท้าย
เดินลุยพอท้ายเป็นเมเวเทอร์
ครับ
นี่ว่าครบเครื่องเลยนะครับเพชรจอแฮต้องจับตาครับนักชกเกียรติยศแห่งปีนะครับของสภามวยเอเชีย WC เอเชียครับ น่าจับตาที่สุดตอนนี้ก็เป็นดาวรุ่งเบอร์หนึ่งเลยก็ว่าได้
ครับ วันที่ 18 มีนาคมนี้ครับพบกับเขาอีกครั้งนะครับเพชรจอแฮ
ฮะ คราวนี้
ที่โรงแรมสุขใจรีสอร์ทครับ
ไม่ได้เป็นการชิงแชมป์แล้วนะครับ
ครับ
สำหรับเพชรจอแฮ ต่อยแบบนี้ครับมีลุ้นครับ
วันนี้ก็ไม่เจ็บตัวอะไรมากครับคุณสันชัยนะ
ฮะ
ครับ
นี่ขนาดเจอแซมมี่แฮกเลอร์นะ
ครับ ยังไงก็อย่าแตกนะครับอย่าแตกนะครับเพชรจอแฮหมดยกสุดท้าย
ท่านผู้ชมครับกลับขึ้นมาบนเวทีครับเวทีมวยชั่วคราวที่วัดหนองเจริญธรรมตำบลหนองกระทุ่มกำแพงแสนนครปฐมนะครับผลการแข่งขันครับเพชรจอแฮก่อเกียรติยิมครับ ชนะคะแนนแม่ยกท้ายๆยังโชว์สเต็ปสายตาสวยงามนะครับ